วันนี้ฝนตกครับ กำลังจะเดินทางกลับ ที่ จังหวัดลำปางเรามาที่เชียงใหม่ มางานประกันเจอลูกเห็บฮะ
วัดไม่เปิด
ได้ยินเสียงกันไหมครับ
ไม่ได้ ทำไมไม่ได
ลูกเห็บ้ตกใส่ต้นไม้ ตกใส่รถฮะเสียงดังตุ้มตั้ม
อ๋อนี่ภาพเหรอ
กำลังลุ้นอยู่นะครับว่า
อัดวิดีโอ
ลูกเห็บลูกใหญ่แค่ไหนอันนี้มาหาที่จอดรถิ
อ๋อนี่ก็ไม่เป ด
หลบลูกเห็บครับ
ล็อกเลย เป็นอะไร
ถ้าเป็นรถผมก็เสียวๆเหมือนกันอันนี้เป็นรถตู้เช่าฮะ เสียงดังทีนี่เหมือนกับโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง
เนี่ยเข้าไปอาคารนี้ได้ไหม
ค่อยๆตกมาเรื่อยๆนะครับ
วัดปิดทำไมนะคะ
กลับเข้าในซอยแล้วตอนนี้อยู่ในซอยคิดว่า
จะหาจะหาที่เข้ามาหลบในวัดก็ประตูวัดปิด
ลูกเห็บคงไม่ตกในซอยฮะ ตอนแรกว่าจะมาหลบในวัด เดี๋ยวก็บอกประตูวัดปิด นี่อาจารย์ป้อมบอก
กลับรถออกไป โอ้ย ใช่ไอ้นั่นใส่ไฟลง
เรียกแล้วนะครับ
ใส่ไฟ
เราโดนสายไฟฮะ
เสาไฟฟ้า
เสาไฟฟ้าหักครับ
หักหัก
ข้างหลังถ้าเราจอดตรงนั้นนี่ โอ้โหเฉียดฮะเฉียด
โอ้ยแต่เฉียดจริงๆเฉียดจริงๆดูดิ
เฉียด
เสาไฟฟ้าล้มเลย
เมื่อกี้ เฉียดจริงๆนะ ดีนะเรา นี่จอดตรงนั้นโอ้โห อึ้งเลย
บอกว่าหาทางออก
นี่เรากำลังหาที่ปลอดภัย
เสาไฟฟ้าหัก
ออกไปไม่ได้แล้วออกแล้วไงออก
ขวางทางออกไม่ได้ละ
เรากำลังหาที่ปลอดภัยอยู่นะฮะ
ไปไม่ได้แล้ว
ต้องอันนี้ไปไหนวะเนี่ย
โอ้ดีนะเมื่อกี้มีช่องลง ไปหาหลวงปู่ทวดไหม มันข้างหลังก็ ปิดก็ได้
เออลูกเห็บก็ยังตกอยู่นะครับ
ตัวจะ
เสาไฟฟ้าก็หักนะฮะ ออกทางเดิมก็ไม่ได้แล้ว ข้างหน้าก็มืดมัวไปหมดเลย
ร้านเขา จอดรถจอดได้ไหมเนี่ยใน
อ่าเจอแล้วเจอที่จอด
เออหาที่จอดเนี่ย
เป็นบ้านแต่เป็นทาวน์เฮาส์นะครับที่โล่งๆด้วยจะไม่มีต้นอะไรตกใส่ฮะ มั่นใจ
มันใส่แต่ว่าลูกเห็บมันก็จะตกใส่
เดี๋ยวขอเชิญอาจารย์ป้อมขึ้นไปบนหลังคาคอยไปบังลูกเห็บนะฮะ
เมื่อกี้อาจารย์ป้อมท่องคาถาหลวงปู่ทวดไง
โหได้คาถาหลวงปู่ทวดอาจารย์ป้อม
ใช่
ไม่งั้นจอดที่
นะโม นะโมโพธิสัตว์โตอาคารติยามะอิติภัควา
เสาไฟแน่เลย โหเหมือนที่อยู่ในเพลงเลยเนี่ย
ให้หลวงปู่ทวดคุ้มครอง ใช่
อ่าคิดว่าลูกเห็บไม่มีแล้วนะฮะไม่มีเสียงตุ้มตั้มตุ้มตั้มแล้ว
เสาไฟฟ้า
ไหนดูซิ
เสาไฟฟ้า
รอดไปนะฮะเมื่อกี้ เสาไฟฟ้าหักครับ แต่ว่าไม่หักฮะมันล้มฮะ ลากสายไฟมาโดนรถ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง ที่ไม่ไม่บ่อยฮะปกติผมไม่ได้ขับรถตอนลูกเห็บตกนะครับ ก็คิดว่าลูกเห็บคงไม่มีแล้ว ตกไปได้พักหนึ่งแล้วครับ แต่ลมแรงฮะลมแรง
แรงฝนตก
นะครับฝนตกก็หนักด้วยนะฮะโอ้น้ำเริ่มไหลเริ่ม
น้ำจากหลังคารถ
มาจากหลังคารถเริ่มไหลนะฮะ ลมแรงครับ แถวนี้ไฟคงดับหมดนะฮะ
ตก เหมือนน้ำเหมือนน้ำตกในร้านอาหารนะใช่ไหมมีร้านอาหารที่เขาทำน้ำตกอ่ะ
นั่นสิครับอืม
เหมือนไหม
อาจารย์วันนี้ก็มากับอาจารย์ชินพันธ์นะครับนี่
อาจารย์ชินบางมาก
แต่อาจารย์ชินไม่ต้องห่วงนะฮะมืดนะ <laughs> มันย้อนแสงย้อนแสง
เมื่อกี้ เมื่อกี้ ช่วงข้างหลังนี่รอดแบบเฉียดฉิวเลยใช่ไหม
อ่า
ตอน
ส่วนอาจารย์แต่ก็มืดๆตรงนั้นอาจารย์แต่กับอาจารย์ตุ๋ย
ตอนที่เสาไฟฟ้าหัก อ่ะอาจารย์แตงเข้ากล้องหน่อย
อาจารย์แต่กับอาจารย์ตุ๋ยนะครับ แล้วก็มีพี่นาย พี่ทองนะฮะ นี่แล้วก็พี่ไก่นะครับ
พี่ไก่พี่ไก่
ขนาดนี้เนี่ย
โอ้ก้อนแค่นั้นโอ้ก้อนเท่าไข่เลยนึกว่าแล้วก้อนเท่ามะพร้าว
ก้อนก้อนเท่าอะไรนะเอ่อมะยงชิดอ่าเท่าลูกมะยงชิด
โอ้แต่ที่แน่ๆนี่ อืมลอดตรงเสาไฟมานี่ก็ดีใจดีใจ <laughs> นึกว่าติดตรงเสาไฟซะแล้วนะฮะ
เสาไฟห่างจากท้ายรถประมาณห้าเมตรเมื่อกี้ที่มันหักลงมา
เออ
ห้าเมตรเท่านั้นเอง
ใช่เฉียดฉิวเลย
ใช่นะ
เออเดี๋ยวจะส่งไปให้สรยุทธ์นะครับคลิปนี้นะ
แต่บอกว่าเฉียดมากเลย
ห้าเมตรอะประมาณ
เฉียด
จากท้ายรถ
อาจารย์บอกว่าห้าเมตรเฉียดมาก
อืม พอดีรถรถรีบหนีเสาไฟเลยถ่ายไว้ไม่ชัดเจน <laughs> เสาไฟ เห็นแต่สายไฟอ่ะชัด
แต่สายไฟล้มระเนระนาด อาจารย์ชินบอกว่าห่างจากเราแค่ห้าเมตร
เห็นแต่สายไฟนี่ชัดเลยตรงนี้ อาจารย์ชินบอกอยู่ข้างหลังเลยไปถ่ายเมื่อกี้นะ เออเริ่มดีขึ้นแล้วนะแต่ว่าลูกเห็บตกอยู่นี่ครับเนี่ยโอ้ ฟึ่งปั้งฟึ่งปั้งเนี่ยนะ ไหนดูซิ ลูกเห็บมีอยู่ฮะแต่ไม่ถึงกับลูกเท่าไข่ห่านนะฮะ โอ้โห เริ่มเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะเนี่ยนะ เอ๊ะผมว่ามันชักเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วนะ เนี่ยตุ๋มต่ำตุ๋มต่ำเนี่ยนะครับ เยอะขึ้นแล้วดูตรงนี้ดีกว่านะครับทุกคนมาดูซีกนี้ก็ได้นะ เนี่ยเริ่มเยอะแล้วนะฮะ
ลูกเห็บนี่นี่ลูกเห็บหล่น
โอ้เดี๋ยวสงสัยนี่จะกลายเป็น
แต่ไม่แพ้หรอก
มีมีใครพกขันมาพกขัน
เป็นลูกเห็บ
โอ้เห็บเยอะเลยนะฮะ มีทั้งเห็บทั้งเสาไฟหัก
แบบว่า
นะฮะ อยากชิมสักเม็ดสองเม็ด
เออมันเป็นเหมือนน้ำแข็งนะพี่
ก็ลูก อ่าลูกก็ พอประมาณนะครับโอ้โหแต่รถนี่
ไป
น่าเป็นห่วงนะครับน่าเป็นห่วง
เอาเดี๋ยวอยากเอาน้ำแข็งอยู่
แสดงว่าลูกเห็บนี่มาเป็นพักๆนะฮะมาเป็นพักๆที่บ้านผมเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ นะครับ พอตกแล้วก็จะเริ่มละลายแล้วฮะเนี่ยนะครับ บางลูกก็ใหญ่ บางลูกก็เล็ก ครับ โอ้ลูกเล็กๆนี่เพียบเลยนะฮะนี่นะฮะ
เอ๊ะจะสุยเงียบเลยอ่ะ
โอ้โห
เนาะ
วันนี้มาประชุมประกันคุณภาพนะครับ นอกจากได้ประกันแล้วยังมาได้อะไรที่ท้าทายนะฮะ ท้าทายนะครับ
เสาไม่ล้มไหมสายเสาล้มขอขอเสาเสา
อืม สีหน้าพี่นายดู
เสาล้ม บอกว่ามันตัวหนึ่ง
กังวลนะฮะกังวลนะฮะ
มา
แต่พี่ทองนี่มีความสุข
ดีใจที่เห็นลูกเห็บอะไรนะ
นี่อาจารย์ตุ๋ยก็มีความสุขนะฮะเห็นลูกเห็บ
เออ ไอเอกสารประกันหมูเราก็หมดอายุหนึ่งเมษาพอดี หมดอายุพอดีวันนี้วันที่ห้าเมษาสี่เมษาหมดงั้นก้า เออเขามาเช้าเจอแล้วก็ ทำอะไรนี่
อาจารย์ชินในฐานะผู้เห็นเหตุการณ์จะพูดอะไรกับคุณสรยุทธ์บ้างครับ
พูดไม่ถูกเลยอาจารย์
เมื่อกี้เขาพูดถึงเรื่องงานประกันแล้วก็เลย
คือมันเห็นสาย เห็นสายไฟพาดลงมาที่รถพอหันหลังปุ๊บเสาตามมาด้วย
ประกันเลย เออนั่นแหละเด็ด
อ๋อเหรอฮะ ลงมาเลย
นั่นแหละ สว่างนิดหน่อยแล้ว
ดีนะเราไม่ยืไม่จอดตรงนั้นโอ้แป๊บเดียวนะ
ใช่
เลี้ยวแป๊บเดียวเองนะครับวินาที
เขาบอกใช่เลย
เฉียดเลยนะครับเนี่ย
เนาะ เมื่อกี้นะถ้าเราแบบหรือไม่เราถอยอ่ะคือเราเห็นสายมันลงมาก่อนใช่ไหมถ้าเราถอยนะ
กลับรถคงไม่ได้แล้วนะครับ
ถอย
เอ่อตอนนี้สว่างนะฮะแหมแสงมาจากไหนไม่รู้ ก็คาดว่าฝนน่าจะหยุดเร็วๆนี้นะฮะ
จะเตรียมจะกลับ
ลูกเห็บก็จบแล้วนะฮะ
แต่ยัง
หวังว่าจะไม่มาอีกนะลูกเห็บนะ ถามหน่อยเดียวตุ๊บเลยนะฮะ ลูกเห็บยังคงมีอยู่นะมีอยู่นะฮะ
เยี่ยมภาษา
คงไม่มีรอบใหม่แล้วนะเมื่อกี้ไอ้ลูกเนี้ยนะฮะตกมาใหม่
หรือถ้าเขากลับทันนะ
ยังมีอยู่ฮะยังมีอยู่ โหลมนี่ ลมแรงครับสังเกตอยู่ยอดหญ้าได้นะผมจะซูมไปที่ยอดหญ้านะ ยอดหญ้าเห็นไหมครับ ลมนี่ แรง เอ๊ะแต่มันเปลี่ยนทิศแล้วอ่ะ
เริ่มไม่มีแล้วค่ะก็ลงอีกรอบแล้ว
ลงอีกรอบแล้วนะฮะลูกเห็บนะฮะ เริ่มมาอีกแล้วลูกเห็บ ล็อกแป๊กป๊อกแป๊กนะฮะ
เนี่ยรถรถพวกนี้ตีกลับ
โอ้โห รถเริ่มตีกลับแล้วครับซิกนู้นนะอาจารย์ชินบอกสิบล้อมาแล้วถอยกันมาได้แล้วนะฮะ เหมือนสิบล้อจะขอจอดข้างเราอ่ะเนี่ยเห็นท่าจะเลี้ยวนะฮะ
เออแต่ถูกละ
เนี่ยโอ้โห ลูกเห็บยังตกต่อเนื่องนะครับ
ลูกเห็บตกอยู่
ลูกเห็บตกอยู่
นี่ อัพคันนี้ เดี๋ยวก็น้ำแข็ง เนี่ยก็น้ำแข็งอยู่แล้วอัพ เดี๋ยวเสียงนะเออ นี่มันก็น้ำแข็งนะ
อืม ลูกเห็บตกต่อเนื่องนะครับ ยังไม่จบฮะหลายรอบฮะ มาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีก ครับ
วัดทางนี้ขวาไหม
มาแล้วมาอีกลูกเห็บนะครับ อืม โอเคคงแค่นี้ก่อนนะครับคงไม่เจอลูกเห็บเท่าลูกมะพร้าวนะฮะ งั้น วันนี้วันที่ วันที่สี่ครับวันนี้ ก็อ่าพี่นายวันนี้วันที่สี่ครับผู้นำที่พาพวกเรามา ทานของอร่อยอร่อยนะฮะได้ความรู้ด้วย
ตอนตอนแรกไม่มีชื่อเราสองคนนะคะ
เต้าหู้มะพร้าวสด
อ๋อ
ตอนแรกไม่มีชื่อเราสองคนนะคะ
เปล่าแหมไม่ใช่ว่าเห็น
ตอนแรกก็ก็คือก็คือได้มีโอกาสมาร่วมใช
อ่า
่
อ่าอ่า
มาติดพายุหิมะด้วยกัน ใช่
อ่าวันนี้สี่เมษา
โอ้พายุลูกเห็บก็พอไหม มาจะไป
สี่เมษา
เออแต่ตอนแต่ตอนนี้ไม่มีลูกเห็บแล้วค่ะ
สองห้าห้าเจ็ดโอเคครับ
มาเฉียดตายด้วยกันบอก
คิดว่าลม อาจารย์ชินย้ำฮะมาเฉียดตาย มันก็ไม่แน่นะถ้าเกิดเสาไฟลงตรงนั้นนะ
เอาแค่ไม่ใช่แค่เสียงใช่ไหม
เมื่อกี้แหมถ้าเสาไฟลงเนี่ย
นะคะ เป็นเรื่อง
เป็นเรื่องเลยโอเคครับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ
อ่าหยุดแล้วค่ะหยุด ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ